ใครยังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ระวังให้ดี เพราะตอนนี้รัฐบาลเปิดให้แจ้งจับผ่านแอปได้แล้ว แค่เห็นก็แจ้งได้ ไม่ต้องระบุตัวตน แล้วโทษแรงมากนะ จำคุกสูงสุด 10 ปีเลยทีเดียว และถ้าคุณเจอคนสูบ คนขาย หรือคนผลิตบุหรี่ไฟฟ้า ต้องทำยังไง ง่ายมาก ก็แค่เปิดแอปทางรัฐ แล้วก็เข้าเมนูแจ้งเหตุ เลือกไปที่แจ้งเบาะแสบุหรี่ไฟฟ้า คุณจะระบุชื่อผู้แจ้งหรือไม่ อันนี้ก็ได้ จากนั้นก็กรอกรายละเอียด เช่น ชนิดบุหรี่ไฟฟ้า ใส่พิกัดหรือปักหมุดสถานที่ เพิ่มภาพถ่ายหลักฐาน ระบุว่ามีผู้กระทำผิดกี่คน เลือกสถานะเร่งด่วน ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดส่ง คุณจะได้รับรหัสแจ้งเรื่อง เพื่อติดตามสถานะ ซึ่งหลังแจ้งแล้ว คุณจะสามารถตรวจสอบความคืบหน้าของเรื่องที่แจ้งได้เลย มาดูกันว่าถ้าใครทำผิดโดนโทษอะไรบ้าง การนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า โทษจำคุกสูงสุด 10 ปี บวกกับปรับอีก 5 เท่าของมูลค่าสินค้า คนที่ขายบุหรี่ไฟฟ้า จำคุกสูงสุด 3 ปี บวกกับปรับไม่เกิน 600,000 บาท คนที่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า จำคุกสูงสุด 5 ปี บวกกับปรับ 4 เท่าของมูลค่า และคนที่สูบในที่สาธารณะ ปรับสูงสุด 5,000 บาท เห็นไหมล่ะว่าโทษหนักขนาดไหน ใครที่คิดจะสูบหรือว่าขาย คิดใหม่ให้ดี นี่เป็นเหตุการณ์จริง คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าในที่สาธารณะ เมื่อมีคนแจ้งเบาะแส ซึ่งในไม่กี่วันเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาตรวจสอบทันที แล้วก็จะให้ค่าตอบแทนกับคนแจ้งด้วยนะ ซึ่งแบบนี้ใครจะกล้าเสี่ยงอีกล่ะ แต่ก็มีข้อควรกังวลเหมือนกันนะ เกี่ยวกับระบบแจ้งจับ อย่างเรื่องของการกลั่นแกล้ง ถ้าเกิดว่าใครแจ้งข้อมูลเท็จ ก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เสียเวลาฟรี อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องรับภาระเพิ่ม แล้วก็อาจจะกระทบสิทธิส่วนบุคคลด้วย ดังนั้นแล้วถ้าจะใช้แอปนี้ ต้องใช้ด้วยความรับผิดชอบกันด้วยนะ สรุปก็คือใครเจอคนสูบบุหรี่ไฟฟ้า คนขายหรือคนผลิตก็แจ้งได้ทันทีผ่านแอปทางรัฐ โทษแรงมาก อย่าเสี่ยงเด็ดขาด และที่สำคัญ แจ้งอย่างมีจริยธรรม อย่าใช้ระบบนี้ไปกลั่นแกล้งใคร ถ้าอยากลองดูก็โหลดแอปมาลองกันได้เลย แล้วคุณคิดยังไงกับมาตรการนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ